หักแหนงน่อไม้พี่น้อง ไปแกงใส่ หาแนวกินงายพี่น้อง มันบ่คันเกิดหน่อ <laughs> มีแต่แหนงมัน แม่เพิ่นกำลังหักอยู่ครับ <laughs> อันเด้ อันเด้ หักแหนงน่อไม้ <laughs> พุ้นเด้ หน่อแหนงหนึ่งในหัวเจ้าหั่นเด้ นั่นเด้ เออ หน่อมันบ่คันเกิด ได้แต่แหนงมัน เด้
โอ้ย ไปหักแหนงสูงแท้
เอา หักสูงก็ว่าบัด เอา เอาก็ซั่น โอเค หลายอยู่เด้ครับ หลายอยู่ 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 แหนงน่อไม้ แกง เอ้ย แซ่บแท้เด้ เบิดแล้ว โอ้ ไข่บัดนี้ เอา เบิดแล้วบ่ หาเบิ่ง เออ น่ะ สองแหนงนั่น
คุยมันแพง หัวบวกบ่หัก ไว้ต้มก็บ่หัก
มันคัน เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวย่างหามาให้อีก ไป เข้าฮ่มไปโลด เบิดแล้วครับพี่น้อง เบิดแล้ว มันบ่หลายครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ